เก่งเกินวัย บันเทิง เก่งเกินวัย เปิดจดหมายจากน้องพิพิมถึงพ่อพิธา เก่งเกินวัย หกขวบพูดได้ห้า ภาษา เปิดจดหมายจากน้องพิพิมถึงพ่อพิธา คนแห่คอมเมนต์ โดยล่าสุดพรรคก้าวไกลเพิ่งปล่อยคาราวานก้าวไกลถนนทุกสายมุ่งสู่ทำเนียบ แบ่งห้าสายนำทัพเหนือจดใต้บุกกรุง พร้อมกัน สิบสอง พฤษภาคมนี้ที่ผ่านมา พิธาก็ยังได้พาน้องพิพิมลูกสาวเดินทางหาเสียงในที่ต่างๆที่เดินทางไปได้ แต่โค้งสุดท้ายที่ตารางแน่นเอียดเข้ามาทุกทีก็พาให้ลูกสาวไม่ค่อยได้ใช้เวลา อยู่กับคุณพ่อเท่าไหร่ล่าสุดพิธาก็ได้โพสต์อินสตาแกรมเผยภาพกับลูกสาว ที่หลับแล้วระบุว่าพ่อคิดถึงกลับมาถึงบ้านเจอจดหมายบ่นบอกฟันหนูหัก ซี่ที่แปดพ่อไม่อยู่แล้วเอาฟันทิ้งใส่กล่องไว้ให้โพสต์ดังกล่าวมีคนเข้าไป กดไลค์หลายแสนคนและเข้าไปคอมเมนต์ไม่น้อยอาทิมอสปฏิภาณที่ว่า มนุษย์พ่อและชาวเน็ตอีกหลายคนที่เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันจำนวนมาก และเรียกว่าเป็นโมเมนต์ครอบครัวที่ดีต่อใจมากสำหรับนักแสดงสาวต่าย ชุติมา และนักการเมืองหนุ่มทิมพิธาที่แม้ทั้งสองจะเลิกรากันไปแต่เพื่อลูกสาว น้องพิพิมสุดที่รักแล้วต่างก็ทำหน้าที่พ่อแม่ได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ซึ่งล่าสุด ทีมพิธาก็ได้เผยภาพอบอุ่นที่ทุกคน พร้อมหน้าพร้อมตาแท็กทีมมาแสดงความยินดีกับลูกสาว ที่สำเร็จการศึกษาในระดับชั้นอนุบาลผ่านอินสตาแกรมพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า Congratulations Pipim Mommy and I are so so proud of your achievement.